สวัสดีครับผู้ชมผม SEE BUY นะครับวันนี้ก็จะผู้ชมนะครับมาอยู่กับบักแท็กเตอร์ ดู มันอ้วนขนาดนี้ นะครับ วันนี้ก็มาออกกำลังกายนะครับพามันมาวิ่ง ใน สนามฟุตบอลแท็กเตอร์อย่า วางหยุด แป๊บนึง เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยว ไป เราพร้อมวิ่งยัง พร้อมวิ่งแล้วใช่ไหม เตอร์มา เร็วเร็วเร็ว มา มาเร็ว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 ชิดชิดชิด ไปเร็ว ชิดชิดชิด1 2 3เร็วเร็ว เร็ว มา มามามา มามา มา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  มามา เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ มามา มา มาเร็วเร็ว ไปสิฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ที่ซ้ายเร็วเร็ว เหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยไหม ไงล่ะ นี่ดูนี่ดู เร็ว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  มา เหนื่อยไหมเนี่ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม นั่ง นั่งลง นอนแล้วมึงเหนื่อยแล้ว เป็นไงล่ะ แน่ ทำเป็นโอ้ดูดิจะถึงเข่าแล้วน่ะ โตจะถึงเข่าแล้วน่ะ นะครับ ก็ เดี๋ยว วันนี้ก็จะให้มันวิ่งอีกสัก2 รอบก่อน มาเร็วๆ ไปเตอร์ลุกลุกเร็ว จะพาไปไหน ดูเห็นป่าไหมเห็นป่าไหม ไม่กลัวแล้วไง สี อย่างกระรอกเผือก มาอย่าไปใกล้ เร็ว ใกล้วนรอบนึงแล้วเนี่ยเร็ว มันจะได้ถึง3รอบไหมเนี่ยเร็วเร็ว ไปวิ่งต่อแล้วลูก ไป มา ไปโอ้โหออกหน้าเลยวะโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อะไร อะไรครับ แหมไอ้อ้วนเอ้ย นี่นะ มา นี่เร็ว เร็ว ฤดูฝนมันจะ หญ้าเยอะนิดนึงนะครับก็ดีสุดยอด มา ฝนตกมันจะมีน้ำแฉะอยู่บางพื้นที่นะ เราก็จะวิ่งตรงที่ไม่มีน้ำแฉะ มา เราจะปล่อยแล้วเนี่ยเร็วๆอีกรอบนึงเดี๋ยวปล่อยปลอกคอแล้วเร็วๆ เดี๋ยวปล่อยเชือกนี่เร็วๆ เดี๋ยวปล่อยดีกว่า นะครับ ไป มานี่ลูกตามมา ตามมา ลูก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เร็วเร็ว เร็ว ดูดิ สนามกว้างขนาดนี้เราพามาวิ่งเร็วเร็ว เร็ว เร็ว ฮะ โอ้โห พูดยากนะช่วงเนี้ย ตั้งแต่ นะมีหมาจรมาแล้วตัวหนึ่ง นะ ฟังไม่รู้เรื่องมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมึงเจอเขาแน่ดูมันจะทำปฏิกิริยาไงเห็นหมาจรอยู่ฝั่งนู้นแล้ว มา ดู ดู เฮ้ยใจเย็น เด้อ วิ่งหาเขาเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย มานี่มานี่เร็วๆไปตามเขาทำไมมานี่ มาออกกำลังกายนะครับ นะนอกบ้านนิดนึงเพราะว่าอดอู้อยู่แต่ข้างใน นะครับ ได้ยินไหม แหมหอบแฮกๆเลย ไปไว้เจอกันครับไปเราพาไปวิ่ง